สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ถึงตำแหน่งแล้วค่ะ ถึงตำแหน่งที่ตั้งความโหดมันฮ่ามาแล้วจ้า ขออภัยในความเสียงดังนะคะ ทุกคนค่ะ ขออภัยในความเสียงดังนะคะ เพราะว่าเก็บอาการไม่อยู่ค่ะ อัดอั้นมานาน เออ เอฟ ซี ค่ะ ปุ่มลดเสียงมีนะ ลดเสียงเอาเด้อ <laughs> โอ้แซวเมาส์มอยกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เอออ่ะอยู่กับหัวหน้าจรอยสายโหดนะจ๊ะทุกคนค่ะ นี่เตรียมบ้าพลังตามที่ เอฟ ซี รอคอยหรือเปล่า เออ นี่ โคลนก็มี อาวุธก็เยอะ ระวังให้ดีนะ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าไหม ระวังตัวให้ดี ท่านใดที่จะเข้าไปใกล้นะคะ หาเสื้อผ้ามาเปลี่ยนด้วยนะคะ ยูทูบเบอร์ทั้งหลาย <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะเฮ้ย โอ้ ระวังระวังให้ดี ระวัง อือฮะโอ้โห ความบ้าบิ่นของหัวหน้าจรอยไม่เหมือนใครนะคะ มาแล้วค่ะ มาถึงปั๊บ ออกบรรเลงเลยค่ะ บรรเลงอะไรรู้ไหมโคลน เออ เราต้องไป เอ่อ ทดสอบดูหน่อยว่าโคลนมันเป็นยังไง ประมาณไหนแบบไหนเนาะ เออ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าค่ะ ขอให้หัวหน้าจรอยและน้องไขลานทำงานก็ขอให้อ่าแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะ เอฟ ซี เนาะ อืม เจ้าที่เจ้าทางขอให้โปรดเห็นใจลูกหลานด้วย ไปแล้วจ้า ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้โห รอเราเอาการเลยนะเจ้าไขลานเฮ้อรู้ไหม เจ้าอะทำให้ใครหลายๆคน เอ่อ เมื่อคืนอาจจะนอนไม่หลับหรือเปล่า <laughs> เอฟ ซี ค่ะ เจ๊พึ่งก็เว้าไปทั่วละเด้อ จุบ โอ้โห จ้ำดูแล้วค่ะ จ้ำดูแล้ว จ้ำดูแล้วว่ามันจะเป็นแบบไหน อ่า นี่ นี่ละหัวหน้าโจยนี่ อุ้ย อือหือ ขี้เลนยั่วๆเลยจ้า วันนี้ วันนี้วันแรกก็อาจจะลงงานสายหน่อยนะทุกคนนะ เพราะว่า เอ่อ ทางผ่านที่เรามาน่ะ โอ้โห สายไฟ สายไฟเยอะมาก เดี๋ยวเจ๊พึ่ง ดูนาฬิกาก่อนกี่โมง โอ้ อ่ะ หัวหน้าจะไปมุมนู้นก่อนเหรอคะ จับตำแหน่งเอามุมไหนเอ่ย โอ้ อือหือ ขี่ อ่าอันนั้นนะดูเถอะ ขี่เลนหนึบๆเลยนะทุกคน โอ้โห โอ้โห ใครอยู่ใกล้อ่ะเป็นอันตรายอ่ะ เออ เหมือนจะกระจายแบบ โอ้ไม่อยากคิดภาพเลย ใครอยู่ใกล้นะคะ จะเพิ่งขอเตือนไว้ก่อนนะคะ อือหือ อี เอ็ก อี เอ็ก อี เอ็ก ไปแล้วนู่น งาน อี เอ็ก เสื้อเหลืองไปแล้ว โอ้โห คาถาแหวกโคลนก็เริ่มจะมาแล้วนะทุกคน ยังไม่เห็นอาวุธนะ ปกติหัวหน้าจะต้องมีไม้ มีไม้อยู่ใกล้ๆ เออ อี เอ็ก อยู่ใกล้ๆ อี เอ็ก ระวังนะ เอ็ก นะ เห็นแล้วนะ เอ็ก นะ นั่นน่ะ เห็นแล้วนะ เอ็ก นะ โอ้โห เอ็งจะเอาบ้านยายเป็นป้อมปราการไม่ได้นะเอ็กนะ หัวหน้าไม่เหมือนใครนะเอ็กนะ ก็คือ โคลนแบบยั่วๆจ้า ให้ลงปลาคอมาจากโตสองตัวในเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ยจะพึ่งก็ได้ อืม คิดเห็นแต่แนวกินแล้วประธานนี้ก็ได้มาสะเนาะเออไผสิบ่กินเห็นป่าแม่นบ่โอ้ย เอฟ ซี ค่ะ นี่ล่ะ ตามติดชีวิตหัวหน้าจร๊ย ไปพร้อมๆกันนะคะ ทุกคนคะนี่แหละสิ้นสุดการรอคอยสำหรับ เอ่อ เจ้าไขลานฟันปีศาจออกอาละวาดแล้วเจ้าค่ะ โอ้โหโอ้โหยางไปใส่ละครับยางไปใส่ละครับ ใส่ละครับเออ หัวหน้าลงไป โอ้ดึงแนวด้วยตนเองไปก่อนนี่หัวหน้า อันนี้มั่วๆเด้อจะเพิ่งพูดมั่วๆเนอะเออ สาระไม่ค่อยมีนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่ากลัวผิดกลัวถูกเออพูดไปทั่วแหละเจ๊พึ่งน่ะ เพราะว่าเหมือนเหมือนหัวหน้าจะแหวกโคลนไล่ลำดับไปเรื่อยไปเรื่อยน่ะ เออเหมือนแกดึง แกดึงเขตดึงมุมแกหรือเปล่าอันนี้เจ๊พึ่งไม่แน่ใจนะ เออ สายโหด อุ้ยอุ้ย โอ้โห มาถึงปั๊บได้ลงเลนโคลนปั๊บ หัวหน้าจร๊ยจัดหนักจัดเต็มจริงๆอ่ะ จำไปเรื่อยจำไปเรื่อย โอ้โห อื้อหือ ว้าว อือหือ ดูโคลนเถอะ เอฟ ซี เอ้ย แต่ยังว่าแหละ หัวหน้าแกคุ้นชินแล้วแหละเนาะ สำหรับเรานี่เห็นโคลนนี่คิดถึงสภาพไอตอนที่เวลาแกเวี่ยงเวี่ยงเวี่ยงดินก้อนแข็งๆนะ เอฟ ซี แล้วมันกระจายอ่ะ เอฟ ซี คิดคิดที่ภาพนี้ออกไหมคะ คือเวลานี้แกจะแบบโอ้โห แกมันอยู่ของแกคนเดียวนะเออเวลาแกเวี่ยงที่ ไอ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 ก้อนดินอ่ะ อลังมากเลยทุกคนเอ้ยอืมแต่สำหรับหัวหน้าก็คือสำหรับโคลนเนี้ยหัวหน้าถนัดอ่าหลายๆท่านก็อาจจะรู้เนาะเออเพราะว่ามันเป็นงานถนัดของแกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว สไตล์หัวหน้าจร๊ยก็คือกับโคลนนี่แกไม่เคยกลัว แกก็เคยพูดอยู่แกก็ไม่เคยกลัวจริงๆ เออ จวดออกไป ลากออกไป โอ้โห ดึงแนวแล้วจ้ะดึงแนวไว้แล้วจ้ะ เออ วันนี้ ก็คงจะอยู่ที่นี่ไปอีกสัก ระยะ แต่ไม่รู้ระยะสั้นระยะยาวนะคะเอออยู่ที่ว่าหัวหน้าจะจะทำงานได้สักประมาณไหนอันนี้เจ๊ผึ้งก็ถ่ายให้ทุกคนได้ดูคร่าวๆนะคะคร่าวๆของวันนี้อ่าอันนี้คือวันแรกเดี๋ยวเจ๊ผึ้งจะถ่ายเก็บภาพก่อนนะเก็บภาพก่อนนี่สระลูกนี้เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงอ่าอันนี้สระลูกนี้ประมาณนี้นะทุกคนนี่คือ ก่อนการทำงานเนาะอันนี้จะเก็บภาพไว้ก่อนการทำงานในวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดทุกคนช่วยจำด้วยนะจ๊ะวันที่ยี่สิบเอ็ดงานของหัวหน้าจร๊ยคอยดูว่าหนึ่งวันจะได้ประมาณไหนเนาะเดี๋ยวเราค่อยเอ่อติดตามในคลิปถัดๆไปนะคะแล้วทุกคนจะได้เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปประมาณไหนแบบไหนเนาะแต่เอ่อเจ๊ผึ้งขอร้องนะคะคือเราจะไม่เปรียบเทียบกันเนาะเราจะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะนะนะ เอฟ ซี นะเอ่อ ขอให้ทุกคนให้กำลังใจไม่ว่าจะทีมงานไหนเรา เรารักกันเราเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องกันเออ เราจะร่วมด้วยช่วยกันไปเนาะถือซะว่าอันนี้เป็นของขวัญให้ เอฟ ซี ที่จะได้ชมเนาะสำหรับหัวหน้าจร๊ยสายโหดเนาะสำหรับการทำงานในสระลูกนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการได้ชมคลิปของเจผึ้งและยูทูบเบอร์หลาย ๆ ท่านที่มาถ่ายนะคะ ขอให้ เอฟ ซี มีความสุขเนาะไปไปกับการทำงานของเราเออเจผึ้งสัญญาว่าเจผึ้งก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด ติชมได้นะคะ ติได้ชมได้ อืม คือท้วงติงได้ค่ะ สิ่งไหนที่ผิดตกบกพร่องก็คือบอกเจ๊ผึ้งได้นะคะ ยินดีน้อมรับทุกคำติชมค่ะ เออด้วยใจจริงเลยนะคะ เจ๊ผึ้งรับได้ เออบอกเจ๊ผึ้งได้ค่ะ เนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยเจอเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ การเดินทางของเราได้มาสิ้นสุดกันลงแล้วนะคะสำหรับการรอคอยของสายโหด และเจ้าไขลาน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานทุกๆวัน และในทั้งวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปนี้ และถัดๆไปขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชม และกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊ผึ้ง รักและคิดถึง เอฟ ซี ของเจ๊ผึ้งทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ